หังสปโรกโสอันตรายาปีวินัสสันตุสัพสังกปาตุหังสมิจันตุทีกายุตาตุหังโหตุสัตวรชีเวนะสัมมังกิโกโหตุสัพทาอากาสปปะตะบนบุเวียงคามาสมุทธารกาเทปตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ อิติปิโสวิเสเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิตะโจพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูกติเพชรคงคงอิสวาสุสุสวะอิพุทธปิติอิ สาธ
ส
ส
ุ
าธุสาธุ
าธุ
สาธุ
ครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมครับทิศพันธ์นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ปู่บึงกาฬนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ตามตัวเลขปู่บึงกาฬนะครับ เข้าทุกงวดนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ปู่บึงกาฬหลายท่านให้แอดมาตามนะครับตอนนี้แอดมาได้มาตามแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศสถานที่วัดด้วยนะครับ ปู่บอกว่าจะสร้างพญานาคตรงที่นี่ด้วยนะครับ คุณผู้ชมนะครับแอดก็ยินดีนะครับ ที่จะเป็นสะพานบุญให้นะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ในตัวเลขของปู่นะครับ ถ้างวดนี้ ปู่ไม่รู้จะได้ตัวไหนนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ถ้าได้ตัวไหนก็คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะครับ ถ้า ได้ตัวเลขจากปู่ไปก็อย่าลืมนะครับ ช่วยสร้างบุญสร้างพญานาคกับ ปู่ด้วยนะครับแอดก็เป็น สะพานบุญด้วยนะครับได้บุญด้วยนะครับ ที่นำเสนอในเรื่องราวของการที่จะสร้าง นะครับ ปู่พญานาคที่นี่นะครับ เนาะเราได้บุญด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ นะครับแล้วไม่รู้ว่าเลขของปู่จะได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูติดตามด้วยกันนะครับ จะได้ตัวไหนก็ นะครับ ก็มาฝากแฟนๆช่องนะครับ นะครับโอ้ต้นโพสวยมากเลย เนี่ยอยู่ที่บึงกาฬนะครับคุณผู้ชมครับโอ้มาไกลครับจากสุรินทร์มานี่ก็หลายร้อยโลนะ เนี่ยฮะ
เด้ โยมเพิ่นโทรมาดูก็เลย เพิ่นได้ซื้อได้เว้าอยู่ตัวอัน แม่เจแดงแล้วว่าให้หลวงปู่ให้หลายหาง
นิมิตมานะครับงวดนี้นะครับ ผมปู่
หลวงปู่ ฝันว่าบักเก็ก บักเก็กกะหมู่เดียวกันนี่แหละคันมันมาหามันมักเป็นเจ็ดนะ แล้วก็มันหิวหัวปลา หัวปลานี่ข้างละสามพวงแบบเพิ่นห้อยนะห้อยหัวปลา หัวปลาคอเด้ หลวงปู่ปู่ก็เลยตี เจ็ดสามสาม
อืมเจ็ดสามสาม
แล้วก็ เออกับหิวนี่หลวงปู่ว่าห้าห้าบ่ซั่นดอก
มันหามเนาะ
หาม
หามอ๋อ
มันหามมันหาหา
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามหาบ่
เขียน
หาม
เจ็ด
แต่ผู้เคยฝันแบบนี้มันต้องตีเป็นเลขตัวไหนครับ
ตีเป็นเลขตีหลวงปู่มักเบิ้ลหลวงปู่ก็สิตีว่าเจ็ด สามสามแม่นบ่
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสาม
เออแล้วก็ สามห้าเจ็ดไปจั่งซี้แหล้ว
สามห้าเจ็ด
อืมงวดงวดสิมาเนี่ยมันบ่ปู
เออหลวงปู่ก็บ่อยากให้หลายหางเนาะ
เป็นจั่งใด
เจ็ดสามสาม
ปู่ ปู่หาฟันธงเลย
กับเจ็ด สามห้า
คันมักหางเดียวนั่นติ
กับห้าห้า หางเดียวเลยปู
มักหางเดียว หางเดียวบ่
ครับหางเดียวเลย
ครับ
หางเดียวนี่เอา บักปืนนี่ละไป บักปืนสามห้าเจ็ด
มักปืน ปืนสามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด สาม
แล้วก็
สามห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สามสามห้าห้า
สามสาม
สามสามห้า
ห้าห้าห่วย
สามสามกับห้าห้า
โอ้สามสามก็ห้าห้า
สามสามกับห้าห้า
เออ เท่านั้นละมันจั่งบ่หลายหางถ้าหลายหางมันสับสน
เท่านั้นแหละต้องมาให้ ต้องมาหลายตัวเนาะ
ต้องไปหลายตัว
อืม หลายตัวหลายๆก็
เอาปืนสามห้าเจ็ดไป
อืม
สามห้าเจ็ด กับห้าห้า
ปืนสามห้าเจ็ดแล้วก็ห้าห้า แล้วก็สามสาม
แล้วก็สามสาม
สาม ห้าเจ็ด
ฝันหามาแท้ปูว่า
ห้า
เด่นห้า
เด่นหาแต่ว่าผมเห็นอยู่เนี่ยปูอยู่บงไอ้
เด่นหา
นี่ครับคล้ายๆ ห้าห้าวะครับห้าสามวะนี่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ ผมปู่บอกแล้วนะครับ ผมปู่บึงกาฬบอกมาเป็นตัวนี้นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ
นี่แล้วห้าห้าแท้ๆแล้วนี่
สามห้าเจ็ดห้าห้าสามสาม
แม่นบ่ปู
คาราบาวอ๋อ
เพราะว่า
มันคือเด้
มันคือเขาควายเด้ คือเขางัว
โอ้เออจริงๆเลยเนาะอืม
อืม
เขา
อืม เป้งแล้วดอก
เต็งเลยนะปูเนาะงวดนี้เอา
เพราะว่าหลวงปู่ก็ได้เป็นเอา
โอ้
หัวหมุนขาบาดนี่ เขาเจ้าปล่อยหมาย่วงหึงงัวธนูมาเนาะ
ครับผมนี่คือเป็น
หัวหลุดจาก
ตัวเลขความฝันของปู่บึงกาฬนะครับ
จากขาบาดพู้นแหล้ว เขาเจ้ามีของดีเด้ทางนั้น
ตีได้แปลได้
ของดีหลาย
สามห้าเจ็ดห้าห้าสาม
ครับ
หลวงปู่ถ้ามีผู้เฝ้าวัด
สาม เด่นห้านะครับ
หลวงปู่ว่าสิไปหาเอา
ฝากไป
ของมาไว้แต่นั่นอยู่
ท่านนะครับผมในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสามนะครับผมลองเอาไปลงทุนนะครับ
เห็นโยมลงเดี๋ยว สิเอาอยู่เอาไว้แหละยามนั้น
สา หลวงปู่เคยเห็นหลวงปู่สวงไหม
เด่นห้าครับวันนี้เด่นห้า
หลวงปู่สวงเลา
หลวงปู่
ไปหลายที่นะครับผม
บ่ค่อยใส่อังสาดอก <laughs>
หลวงปู่เคยเห็นไหมเคยตอนเดินธุดงค์เคยเห็นร้านเคยนิมิตเคยอะไรไหม
แล้วที่นะครับ
เคยเห็นฮอด
ประทัน
ปู่บึงกาฬครับ
หลวงปู่
สามห้าเจ็ดห้าห้าสามสามเด่นห้านะครับ
คันเราเว้าก็คืออวดอุตริเนาะ
ครับผมก็
นั่งอยู่ นั่งอยู่ริมแม่น้ำโขงหม้องเพิ่นไปพ้อ อั่น ถ้ำเพียงนี่ล่ะ ทางอำเภอสังคมน่ะ
โอ้
เป็น พระหนุ่มย่างมาแล้วบัดนี้ก็ พอมาใกล้หัวฮ่าๆๆเป็นพระเฒ่า แล้วบัดนี้ พอสิลงแม่น้ำโขงนั่นน่ะ เลาปูผ้าอาบน้ำลงแม่น้ำโขง เลาก็สั่ง หม่อม ถ้าหม่อมข้ามไป อั่น ฝั่งลาวอย่าไป ติดผาต้อนอคำเด้อพะนะ หลงผาต้อนอคำเด้อพะนะ ก็เลยไปตี ตีคำที่เลาให้เป็นธรรมะนั่น ผาต้อนอคำแม่นหยังนี่ ไปตีอยู่สามปียังตีออก ไปตีอยู่ถ้ำผาแบนเชียงคาน ผาต้อนี่แม่นบ่ล่ะผาต้อ
โอ้
แล้วก็นอคำ แนวขวมไปฝั่งพู้นมันนั่นเด้
นอกนอกค่ำเพิ่นว่าหยัง
นอคำอะ
ครับ
ก็ผู้หญิงเด้
โอ้
นั่นล่ะผาต้อนอคำเพิ่นว่าถ้าข้ามไปอย่าไปหลง
พระต่อนอคำ อืม
ข้ามไปพม่าข้ามไปฝั่งลาว ตอนมาตอนย่างมานี่เป็นหนุ่มเนี่ยมานั่งนำเฮานี่เป็นพระเฒ่า
อ๋อหลวงปู่สวงน่ะนะ อืม บ่แม่นธรรมดาเนาะ
แล้วบาดนี้ ภูนี่ในอีสานเฮานี่ทองคำหลายมันภูเก่า แล้วก็ ภูภูนี่ก็ขลังเด้ภู ภูทางแหนงซี้แหล้ว แกรถต่ำนี่จำบ่ได้ภูลังกา
ภูลังกา
แต่กี้บ่ค่อยมีวัดเด้หลวงปู่ไปอยู่ มีลมทึดเท่าทึดเท่ามาเด้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับภูเขาควายนั่นล่ะ
ครับสาธุสาธุหลวงปู่จะสร้างหยังเนี่ยสร้างพญานาคบ่ที่
หลวงปู่ เนาะคันเป็นไปได้หลวงปู่ก็แม่นแม่น แม่นโยมบ่มาหลวงปู่ก็สิเฮ็ดอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าโยมมานี่ก็สิได้ช่วยกันหลวงปู่ว่าบัดเช้าฝนตก หลวงปู่ก็สิเฮ็ดพญานาค ไปหามึงแล้วล่ะ ข้างบันไดนั่น ปรึกษากับญาติกับโยมทางนครปฐมอยู่
อ๋อ
คันแม่นหลวงปู่บ่เปลี่ยนใจงวดวังหนึ่งก็ได้แล้ว
แต่งวดนี้พอได้ไหมปู่พอได้สร้างพญานาคไหม
หลวงปู่เออหลวงปู่เปลี่ยนใจซื่อๆมื้อสุดท้าย ยังเหลือโตนโยมเลย
ครับ
มันสับสนเลยเปลี่ยนใจถ้าแม่นหลวงปู่เอาปืนสามแปดกับปืนสามห้าเจ็ดถือทั้งล่างทั้งบน
อืม แต่งวดนี้ปู่มั่นใจตัวเดียวตัวไหนนะปู่ถ้าถ้าปู่ปู่มั่นใจ
ชอบที่สุดตัวที่ชอบที่สุด
ชอบที่สุดอ่ะปู่
ตามที่จริงเนาะเขาเจ้าให้นี่ สี่หางถ้าถ้าหลวงปู่เขียนสี่หางบ่มีพลาดเด้แต่ว่าเห็นเขาเจ้าให้นี่ แปดหางก็มีสามสิบหางก็มีแต่หลวงปู่ถ้าเขียนสี่หางบ่พลาด คือหลวงปู่เขียนให้เพิ่นตอนนั้น
เดี๋ยวให้เรา
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้านั่น แล้วก็มีหยังอีกบุมันออกเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่น
เดี๋ยวให้หลวงปู่เขียนให้ไว้เผื่อก็ได้เนาะสี่หางเนาะ
หลวงปู่ให้เพิ่น ถ้าสี่หางบ่พลาดหลวงปู่ว่า
โอ้เอาสี่หางไว้โชว์นั่นเนาะ
แต่ว่าฟันหางเดียวนี่มันที่ นี่ละหลวงปู่ให้ละถ้าบ่มั่นใจก็บ่กล้าให้
ตัวนี้บอกปู
นั่นล่ะ
สามห้าเจ็ด ห้าห้า
สาม
ถ้า
สามสาม
ถ้าพลาดไปถ้าหลวงปู่เขียนให้อีกหางหนึ่งนี่หลวงปู่สิเขียนห้าแปด
อืม
ห้าแปดตัวเดียวมั้งปู่
ห้าแปด
ห้าห้าแปดเลยแล้ว
ห้าห้าแปดห้าห้าแปดเอา
ห้าแปด อืม
เอาเขียนไปเพิ่มหน่อยให้ปู่
เขียนเพิ่มเลยห้าห้าแปดเนาะ
สามสามบ่ถ้ามันบ่ออกเจ็ดสามสาม ถ้ามันบ่ออกตัวนั้นมันต้องมาออกล่างห้าห้าสามสาม มันมักเบิ้ลหน้าบ่เบิ้ลหน้าก็ต้อง ไปบ้าน
งวดไหนปู่
งวดนี้แล้วให้หาหาแล้วก็สองหากันไว้ให้เพิ่น
อืม
หลวงปู่กันเด้
กันไว้
กันให้ที่บ้านนี้
แต่เด่นเด่นเด่นนี่หาเนาะปูเนาะตามในใจปูนี่
เด่นหลวงปู่นี่สามห้าเจ็ดเลยเหรอ
ตัวที่ชอบ
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
อืม
ฟันธงเลยเม็ดเดียวเลยสามห้าเจ็ด
เม็ดเดียวสามห้าเจ็ด
บัดนี้ที่หลวงปู่ให้เพิ่นไปลางคนเพิ่นก็สิซื้อคันว่าคันมันออกสามเจ็ดสามเจ็ดเพิ่นก็สิว่าถูกแม่นบ่เพิ่นถ้าเพิ่นเล่นหกประตู ออกห้าเจ็ดนี่ก็ตรงๆเลย
อืม
สามห้าเจ็ดนะครับ ปูตัวที่ปูชอบที่สุดนะครับผมสามห้าเจ็ด
เพราะว่านิมิต
สามห้าเจ็ด
ปู่นั่น งวดก่อนนั่นมันปืนนี่ก็มักยุ่งเสร็จแล้วมันต้องออกมาอีกย้อนหลังอีก ปืนลูกขาวๆนี่มีแต่สามห้าเจ็ดกับสามแปด
สามห้าเจ็ดปู่บึงกาฬเด้อครับเด้อ
ปู่บึงกาฬครับปู่อยากสร้างพญานาคเด้อญาติธรรมนะครับมีโชคมีลาภก็อย่าลืมปู่เดี๋ยวจะมีหมายเลขบัญชีปู่ให้ เบอร์โทรโทรมาได้ไหมปู่
ได้
เอาจะมีเบอร์โทรของปู่ให้ด้วยแล้วก็สามารถ โอนเข้าบัญชีปู่ได้เลย ได้สร้างพญานาคด้วยกันเด้อช่อง ขุมทรัพย์พญานาคก็ขออนุญาตเป็นสะพานบุญให้ปู่ สร้างปู่
พญานาค
นาคานาคีให้เสร็จสิ้นให้ได้มีบารมีด้วยกันเด้อญาติธรรมครับวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนา กับ เอฟ ซี ที่ชมอยู่นะครับแล้วก็ขอพร
ขอบ
ปู่สักหน่อยถ้าปู่ให้ผล
ขอบคุณ เอฟ ซีที่มาเยี่ยมหลวงปู่ถึงบึงกาฬเดินทางมาไกลนะ
ช่อง
ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หลวงปู่ก็จะให้พรเป็นภาษาบาลีซึ่งเป็น มงคลจักรวาลใหญ่ปโรกโสอันตรายาปีวินัสสันตุสัพสังกปาตุหังสมิจันตุทีกายุตาตุหังโหตุสัตวรชีเวนะสัมมังกิโกโหตุสัพทาอากาสปปะตบนบุเวียงคามาสมุทธารกาเทปตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ อิติปิโสวิเสเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิเมนาตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิตะโจพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูกติเพชรคงคงอิสวาสุสุสวะอิพุทธปิติอิ สา
สาธ
ธุ สาธุสาธุสาธุ
ุสาธุสาธุรวยๆเฮงๆรวยๆคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับส่วนตัวเลขของปู่บึงกาฬนะครับได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับได้แล้วนะครับ
สาธุ
ปู่บอกว่า เนี่ยเน้นเน้นเด็ดเด็ดที่สุดก็คือนี่แหละครับสามห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ มีห้าห้าสามสามด้วยนะครับเน้นห้านะครับคุณผู้ชมเห็นเน้นห้านะครับปู่ นะครับท่านใดที่มีโชคมีลาภก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมช่วยสร้างปู่ด้วยนะครับนะช่วยสร้างปู่พญานาคที่นี่นะครับก็เอ็ดก็ได้ติดตามแล้วก็เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับคุณผู้ชมนะครับได้ตามให้แล้วตัวเลขแล้วก็ได้สนทนากับปู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับปู่ก็อยากสร้างนะครับปู่ก็เดินธุดงค์มาหลายปีนะครับก็ได้มาอยู่ที่นี่นะครับ นะครับก็ตอนนี้เรามาอยู่ตรงอ่าศาล ปู่ขาวนะครับเลขข้างๆแปดแปดนะครับศาลปู่ขาวแล้วก็ ต้นตะเคียนนะเจ้าแม่ตะเคียนคาราบาวนะฮะ ต้นเจ้าแม่ตะเคียนคาราบาวเหมือนดูฮะมี เขาเรียกเหมือนห่วงควายนะฮะ ครับสาธุสาธุครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมครับเฮงๆรวยๆเด้อติดตามคลิปหน้าต่อไปครับผมสาธุสาธุสาธุครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับส่วนตัวเลขของปู่บึงกาฬนะครับได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับได้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมสวัสดีครับผม
ปู่บอกว่า เนี่ยฮะเน้นเน้นเด็ดเด็ดที่สุดก็คือนี่แหละครับสามห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ มีห้าห้าสามสามด้วยนะครับเน้นห้านะครับคุณผู้ชมเห็นเน้นห้านะครับปู่ นะครับท่านใดที่มีโชคมีลาภก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมช่วยสร้างปู่ด้วยนะครับนะช่วยสร้างปู่พญานาคที่นี่นะครับก็เอ็ดก็ได้ติดตามแล้วก็เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับคุณผู้ชมนะครับได้ตามให้แล้วตัวเลขแล้วก็ได้สนทนากับปู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับปู่ก็อยากสร้างนะครับปู่ก็เดินธุดงค์มาหลายปีนะครับก็ได้มาอยู่ที่นี่นะครับ นะครับก็ตอนนี้เรามาอยู่ตรงอ่าศาล ปู่ขาวนะครับเลขข้างๆแปดแปดนะครับศาลปู่ขาวแล้วก็ ต้นตะเคียนนะเจ้าแม่ตะเคียนคาราบาวนะฮะ ต้นเจ้าแม่ตะเคียนคาราบาวเหมือนดูฮะมี เขาเรียกเหมือนห่วงควายนะฮะ ครับสาธุสาธุครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมครับเฮงๆรวยๆเด้อติดตามคลิปหน้าต่อไปครับผมสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับผม